สวัสดีค่ะ ในวันนี้ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับที่ดินนะคะ อยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะมีที่ดินสวยค่ะทุกท่าน มีต้นไม้ใหญ่หลายพันเลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางค่ะ ทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยสวาย ห่างจากถนนสี่เลนเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน ด้านหลังของแปลงที่ดินนะคะ อยู่ติดกับสระของหมู่บ้านใหญ่นะคะ อยู่ตรงข้ามริมมีรีสอร์ทค่ะทุกท่าน เจ้าของต้องการขายยกแปลงค่ะ พื้นที่ สิบเอ็ด ไร่นะคะ ราคา สิบสาม ล้านบาท โฉนดพร้อมโอน ราคานี้นะคะ ท่านใดสนใจไม่ว่าจะซื้อไว้เก็งกำไรหรือว่าจัดสรรนะคะ สามารถเจรจาต่อรองได้เลยนะคะทุกท่าน สนใจนัดชมแปลงจริงได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดดูพื้นที่จริงกันก่อนค่ะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำก่อนนะคะทุกท่าน สำหรับในวันนี้ JK โน ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ